ค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีนะคะ วันนี้เรามาเจอกัน EP ที่ 121 นะคะ EP ที่ 121 นะคะ องค์ละ 400 บาทนะคะพี่ๆ วันนี้น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ มีทั้งหมด 44 รายการนะคะ มีพระมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด 44 รายการค่ะพี่ๆ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 081 ค่ะ 493 9166 นะคะ หรือแอดไลน์ที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะพี่ๆ หรือจะสะดวกสแกน QR code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือจะสะดวกสแกน QR code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะพี่ๆ โทรมาสอบถามได้ตลอดนะคะพี่ๆ ที่เบอร์โทรเบอร์นี้นะ โทรมาหรือแอดไลน์มาอย่าลืมแจ้ง EP และตามด้วยหมายเลของค์ให้แม่ค้านะคะ โทรมาอย่าลืมแจ้ง EP และตามด้วยหมายเลของค์ให้แม่ค้าด้วยนะคะพี่ๆ อย่าลืมบอกหมายเลข EP นะคะ EP ที่ 121 นะคะ องค์ละ 400 บาททุกรายการนะคะ มี 44 รายการค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่ 1 กันนะคะ รายการที่ 1 จะเป็นเจ้าสัวค่ะพี่ๆ รายการที่ 1 จะเป็นเจ้าสัวนะคะ รายการที่ 1 เป็นเจ้าสัวค่ะ เลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ 400 บาทค่ะพี่ บริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ปลายทางสำหรับปิดเพียง1รายการนะคะสำหรับปลายทางปิดเพียง1รายการนะคะ แม่ค้าขออนุญาตเก็บค่าจัดส่งเพียง 50 บาทนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดสะดวกเก็บเงินปลายทางปิดเพียง1รายการนะคะขออนุญาตเก็บเงินปลายทาง 50 บาทนะคะ แต่ถ้าเก็บปลายทาง2องค์ขึ้นไปแม่ค้าจะส่งให้ฟรีค่ะ โอนก็จะส่งให้ฟรีนะคะ รายการที่1นะคะพี่ๆ ต่อไปนะคะ รายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะ จะเป็นหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะพี่ๆ พร้อมขึ้นห้อยคอได้เลยค่ะ รายการที่2ค่ะ ด้านหลังนะคะ องค์ละ400บาทนะคะพี่ๆองค์ละ400บาทค่ะ นี่รายการที่2นะคะพี่ ต่อไปนะคะรายการที่3รายการที่3นะคะพี่ๆรายการที่3จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหมุนค่ะรายการที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อหมุนนะคะ หมุนเงินหมุนทองนะคะพี่ๆวัดบ้านจานนะคะตำบลจานนะคะ หมุนเงินหมุนทองนะคะรายการที่3นะคะหลวงพ่อหมุน400บาทค่ะรายการที่3ต่อไปนะคะรายการที่4รายการที่4นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปค่ะรายการที่4เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่4ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะ400บาทนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่4นะ ต่อไปนะคะพี่ๆแล้วต่อไปรายการที่5ค่ะ รายการที่5นะคะจะเป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆรายการที่5จะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะ รายการที่5นะคะขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะหากรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รายการที่5นะคะ400บาทต่อไปนะคะรายการที่6รายการที่6นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะวัดเขาบันไดอิฐ รายการที่6เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะวัดเขาบันไดอิฐค่ะ รายการที่6นะคะ400บาทนะคะ รายการที่6 400บาทค่ะต่อไปนะคะรายการที่7รายการที่7นะคะจะเป็นเหรียญ รายการที่7นะคะจะเป็นเหรียญอาจารย์มั่นค่ะรายการที่7จะเป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะคะรายการที่7ค่ะ รายการที่7นะคะเหรียญอาจารย์มั่นค่ะ400บาทค่ะรายการที่7ต่อไปนะคะรายการที่8ต่อไปรายการที่8จะเป็น เหรียญหลวงปู่โตะค่ะรายการที่8เป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆ รายการที่8เป็นเหรียญหลวงปู่โตะค่ะวัดประดู่ชิมพีนะคะพี่ๆรายการที่8ค่ะ ปี2518นะคะปี2518ค่ะขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะหากรูปภาพไม่ชัดเจนนะ รายการที่8นะคะ400บาทต่อไปนะคะรายการที่9ค่ะ รายการที่9นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะวัดกาหลงรายการที่9นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รายการที่9ค่ะปี2523ปี2523ค่ะพี่ๆรายการที่9ค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง รายการที่9นะคะ ด้านหลังค่ะ400 บาทค่ะรายการที่9ต่อไปนะคะรายการที่10รายการที่10นะคะจะเป็นปู่เผือกนะคะรายการที่10เป็นปู่เผือกค่ะรายการที่10เป็นปู่เผือกนะคะรายการที่10ปู่เผือกนะคะ ด้านหน้านะคะพี่ๆรายการที่10ปู่เผือกด้านหน้านะคะรายการที่10นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่11ต่อไปรายการที่11นะคะเป็นพระสมเด็จค่ะ รายการที่11เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆ11นะคะพระสมเด็จค่ะ ขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยค่ะรายการที่11ต่อไปนะคะรายการที่12รายการที่12นะคะจะเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยรายการที่ โทษทีค่ะรายการที่12นะคะจะเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยค่ะ รายการที่12นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่13รายการที่13นะคะพี่ๆ รายการที่13เป็นพ่อไปค่ะรายการที่13เป็นพ่อไป13เป็นพ่อไปค่ะ400 บาทต่อไปนะคะรายการที่14ค่ะ รายการที่14นะคะจะเป็น พระสมเด็จนะคะพี่14นะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ของอะไรสักอย่างของสมเด็จโต นะคะรายการที่14ค่ะ ด้านหลังค่ะ14 400 บาทนะคะรายการที่14 400 บาทนะคะขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รายการที่14ต่อไปนะคะรายการที่15รายการที่15นะคะจะเป็น โทษทีค่ะรายการที่15นะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ 15นะคะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่16ค่ะ รายการที่16นะคะ จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ครุฑนะคะ รายการที่16จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ครุฑค่ะพี่ๆสวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะ รายการที่16นะคะ หลวงพ่อปานนะคะขี่ครุฑนะคะ รายการที่16 400 บาทค่ะ ขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รายการที่16หลวงพ่อปานขี่ครุฑค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่17รายการที่17นะคะ รายการที่10 <laughs> รายการที่17นะคะ เป็นพระชัยค่ะ รายการที่17เป็นพระชัยค่ะ รายการที่17นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่18รายการที่18นะคะ จะเป็น รายการที่18จะเป็นพระแก้วมรกตค่ะ รายการที่18จะเป็นพระแก้วมรกตนะคะ รายการที่18จะเป็นพระแก้วมรกตค่ะ รายการที่18ค่ะ400 บาท รายการที่18นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่19ค่ะ รายการที่19นะคะ จะเป็นเบี้ยแก้ค่ะ รายการที่19จะเป็นเบี้ยแก้ค่ะ รายการที่19ต่อไปนะคะ รายการที่20รายการที่20นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานค่ะ รายการที่20เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ20เหรียญหลวงพ่อปานค่ะ นี่ด้านหลังนะ ด้านหน้านะคะ20เหรียญหลวงพ่อปานค่ะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่21 21นะคะพี่ๆ21จะเป็นเหรียญหล่อนะคะ21จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการที่21นะคะ นี้ด้านหลังนะคะพี่ๆนี่นะคะ เก่าๆเลยนะ รายการที่21ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปรายการที่22ค่ะ รายการที่22 22นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ วัดสะพานสูง10เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ วัดสะพานสูง22 22เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ 400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่23รายการที่23นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ23เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ23หลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อว่านค่ะ23ต่อไปนะคะ ต่อไปรายการที่24รายการที่24นะคะพี่ๆรายการที่24จะเป็นพระนั่งปกโพค่ะพี่ รายการที่24จะเป็นพระนั่งปกโพนะคะ400 บาท รายการที่24นะคะ400 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่25รายการที่25นะคะพี่ๆรายการที่25จะเป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อหนุ่มหลวงพ่อนุ่มนะคะ เหรียญหล่อนะคะหลวงพ่อนุ่มรายการที่25นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่26รายการที่26นะคะ ขออภัยนะคะพี่ๆหนูอาจจะรันเลขผิดขอโทษค่ะ หนูอาจจะรันเลขผิดนะคะ24นะคะ24เป็นพระนั่งปกโพนะคะพี่24เป็นพระนั่งปกโพค่ะ ส่วน25นะคะ25นะคะจะเป็นนี่ค่ะ ปู่สุขนะคะ25นะคะปู่สุขค่ะพี่25ปู่สุขนะคะพี่ๆ25ปู่สุขค่ะ หนูไลฟ์ทั้งหมด46องค์นะคะพี่โทษทีค่ะ นี่หลวงปู่สุขนะคะ400 บาทนะคะ นี่รายการที่25นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่26 26นะคะพี่เป็นพระซุ้มกอค่ะ26เป็นพระซุ้มกอ26เป็นพระซุ้มกอค่ะ26นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่27รายการที่27นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ27เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อนุ่มค่ะ27นะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อนุ่มค่ะ27นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อนุ่มค่ะ27ด้านข้างนะคะ 400 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 28 ค่ะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นมเหสวนค่ะพี่ รายการที่ โอ๊ย โทษทีค่ะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นมเหสวนค่ะ 28 นะคะ มเหสวน 400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 29 ค่ะ รายการที่ 29 นะคะ 29 นะคะ เป็นของหลวงปู่โตะค่ะ 29 หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ 29 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ 30 เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ 30 เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ 30 นะคะ หลวงปู่ทวดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 31 นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคงค่ะ 31 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อมค่ะ 31 นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อคงค่ะ วัดบางกระพร้อม 31 นะคะ 400 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 32 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มค่ะ 32 เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มค่ะ 32 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 33 ค่ะ รายการที่ 33 นะคะ จะเป็นมเหสวนค่ะ 33 เป็นมเหสวน ต่อไปนะคะ รายการที่ 34 ค่ะ 34 นะคะ จะเป็นเหรียญโทษทีค่ะ เหรียญโทษทีค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อจงค่ะ 34 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อจง ด้านหลังค่ะ ด้านข้าง ก้นค่ะ รายการนี้รายการที่34นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่35ค่ะ35นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ35เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่ด้านข้างค่ะ ก้นค่ะ รายการที่35นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม ต่อไปนะคะ รายการที่36 36นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ36เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่36นะ400 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่37 37นะคะ จะเป็นพระสมเด็จค่ะ37เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆ37เป็นพระสมเด็จ ต่อไปนะคะ รายการที่38ค่ะ38นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ38 38ปู่ทวดทรงสี่เหลี่ยมค่ะ38ปู่ทวดทรงสี่เหลี่ยมค่ะ หลัง ด้านหลังจะเป็นพระธาตุนะคะ เนื้อว่านค่ะ รายการที่38 400 บาท ต่อไปนะคะ รายการที่39 39นะคะ จะเป็น พระพิมพ์ขุนแผนค่ะ39นะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะ39นะคะ ขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆ รายการนี้รายการที่39ต่อไปนะคะ รายการที่40 40เป็นพระปิดตาค่ะ40เป็นพระปิดตานะคะ40เป็นพระปิดตา ต่อไปนะคะ รายการที่41 41เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ41เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ต่อไปนะคะ รายการที่42 42เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆ42เป็นพระสมเด็จนะคะ42พระสมเด็จค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่43 43เป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ43เป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ43นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่44 44นะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อปานค่ะ 44 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อปานค่ะพี่ๆ ด้านข้างค่ะ 44 รูปหล่อหลวงพ่อปานค่ะ ก้นค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 45 นะคะ 45 เป็นพระปิดตาค่ะ 45 เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆ รายการที่ 45 นะคะ พระปิดตา ต่อไปนะคะ รายการที่ 46 นะคะ รายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะ รายการที่ 46 รายการสุดท้ายของ EP นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ 400 บาททุกรายการนะคะพี่ๆ 400 บาททุกรายการเลยนะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้านะคะ มีทั้งโอนและเก็บปลายทางนะคะพี่ๆ มีทั้งโอนและเก็บปลายทางค่ะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ที่เบอร์โทร 0814939166 ค่ะ หรือแอดไลน์ที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือสะดวกสแกน QR code มาได้เลยนะคะ ขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยค่ะ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มีทั้งโอนและเก็บปลายทางนะคะ อย่าลืมบอก EP และตามด้วยหมายเลของค์นะคะ อย่าลืมบอก EP และตามด้วยหมายเลของค์พระให้แม่ค้านะคะ ค่ะไว้เจอกันใหม่กับ EP หน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ